ตามมาดูค่ะ ตามมาชิมค่ะ เอฟ ซี ทุกคนมาแล้วมาแล้ว บรรยากาศร่มรื่นสดชื่นไปเลยจ้า ว้าว มีน้ำตกด้วยนะ มากันได้นะจ๊ะที่นี่เลยค่ะสวนอาหารสองไร่ทุกคน จะพาไปตามติดชีวิตของแม่ใหญ่เพ็ญวันนี้จะกินอะไรดีนะคะ ไปค่ะจัดไปค่ะ มุมสวยๆชิลๆและชิคๆว้าว วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนิดนึงร้อนนิดเดียวนะคะ นิดเดียว ได้มุมค่ะ ตรงนี้จะมีบรรยากาศดีๆนะคะสำหรับตอนเช้านะ นี่ก็จะมีคนมาถ่ายรูปกันนะคะ ว้าว โอเคเลย ได้เลยค่ะ มีบึงบัวด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะอ่าเดี๋ยวเราพาไปดูฝั่งนู้นกันค่ะ สะพานไม้ไผ่นี่ระลึกถึงอะไรได้บ้าง ส่วนอาหารนะคะ ต้องรอนะ ต้องรอนะ ต้องอดใจไว้ก่อนนะ เออ ไปกันค่ะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวพาไปชม ว้าว ที่นั่งแบบสวนป่า อ่า บรรยาบรรยากาศสุดคูลเลยค่ะ ใช้ได้เลย มีมุมชิคๆชิลๆค่ะ สวนผักก็มีนะ ที่นี่น่าจะเป็นผักออร์แกนิกค่ะทุกคน ขออภัยในความกล้องสั่นนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะ มาแบบฉุกละหุกกระทันหัน นึกอยากมาก็มาค่ะ สวยงาม สวยงามนะคะ ก็จะมีที่นั่งมากมายเลย เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำพุนะจ๊ะ ว้าว ไปค่ะ ไปค่ะ เห็นอะไรไหมเอ่ย ไปจ้า เก็บบรรยากาศมุมมุมสวยๆ เออ ชิลกันไปค่ะ ชิลกันไป นี่เลย ว้าว ตอนนี้นะคะ ค่อนข้างแดดแรงนะ ทางอื่นฝนอาจจะตกนะคะ แต่ที่นี่ ไม่ค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ร่มรื่นแล้วก็กว้างขวางนะ สวยงาม สวยค่ะสวย อ่า ด้านนี้ก็มี นะคะที่นั่ง ว้าว ดูสิ อันนี้คือแบบ โอ้โหบรรยากาศแบบส่วนตัวมากเลยค่ะ มาเป็นแก๊งมาเป็นก๊วนนะคะ หลบมุมได้ค่ะ ก็จะมีห้องแอร์ด้วยนะคะ มีห้องแอร์ อ่าไม่รู้ว่าทางนี้เดินไปได้หรือเปล่า ลองนะคะ ครั้งแรกเหมือนกันนะ <laughs> พาชมบรรยากาศนะ ครั้งแรกเหมือนกันนะ ลองดูค่ะ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ คือบรรยากาศดีมากค่ะ อา สวยงาม อา มีห้องอาหารส่วนตัวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรออาหารกันนะคะทุกคน
โอเคทุกคนอาหารมาแล้วค่ะ ดูสิคะน่าทานไหม ไหนดูคนทานหน่อยค่ะอ้าม เป็นยังไงคะรสชาติโอเคไหมคะ โดนใจวัยเก่าใช่ไหมนี่นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นทอดมันกุ้งค่ะ ยำวุ้นเส้นโบราณค่ะ ต้มยำรวมมิตรทะเลน้ำใสจ้า และก็ข้าวผัดนะคะ เดี๋ยวอีกหนึ่งจานจะมาค่ะเป็นปีกไก่ทอด มาชิมให้อร่อยและก็มากินให้อิ่มท้องค่ะที่นี่นะคะสองไร่จ้า